เป็น มุมระดับโลกจริงๆนะครับผมนะชาวต่างชาติแบบให้ความสนใจมากๆนะครับกับ ท่าวัดโพนะครับ นี่ทุกคนตกตอนเย็นๆมาก็จะสวยงาม แบบนี้เลยนะครับนะ จุดนี้ก็จะเป็นจุด น่าสนใจเป็นอย่างมากอีกจุดหนึ่งนะครับที่ศูนย์มาอัปเดตบรรยากาศเกือบจะทุกอาทิตย์นะครับ ไม่ต่างจาก MBK เลยทุกคนนะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับผมนะเชิง สวัสดีครับ เป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าเนี่ย
เปล่าครับ เปล่าครับ
อ๋อ โอ้จำผิดคนครับจำผิดคน มาจากเวียดนามทำไมไทยพูดไทยชัดจัง
หัดเบ้า
หัดว่า
หัดเบ้า
โอ้พูดลาวก็ได้นะ <laughs> ครับซอยประตูนกยูงนะครับผม สบายดีสวัสดีครับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่ซอยประตูนกยูงนะครับผมนะคลิปนี้ก็มาอัปเดตภาพบรรยากาศเหมือนเดิมนะครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดที่ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ ไม่ต่างจาก MBK Center แน่นอนนะครับผมนะชาวจีนนี่เยอะจริงๆนะครับผมแล้วก็มากับ คุณ
สบายดี FC บ่าวตาตีแล้วก็ FC บ่าวศูนย์นะ มาย่างชมบรรยากาศ นะ มาท่องเที่ยวคือเก่านะทุกคนเป็นจุดที่อยากจะมานะทุกคนเพิ่งแม่บ่ได้มานะทุกคนไป Let's go บ่ศูนย์เฮา
ไปเข้าไปข้างในกันเลยพี่น้อง ซอย ประตูนกยูงนะครับผมนะ เป็นซอยที่กำลังฮิตฮอตในณขนาดนี้นะครับผมนะปี 2567 นะครับ ก็จะมีชาวจีนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านอันนี้เขาเรียกร้านแบบหรือว่า สามล้อขายลูกชิ้น
สามล้อ
นะพี่น้อง
อาจจะมีนักท่องเที่ยว
ไป นักท่องเที่ยวพี่น้องนะชาวต่างชาติ
มาซื้อกันหา
แม่สื่อนะบางทีเขาก็มากินแบบ ไส้กรอกอีสานนะ
เออ
เคยก็กินในคนจีนเนี่ยคนเกาหลีมากินเฉย นะครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ข้างใน ว้าวทุกคนคนเยอะมากนะครับทางเข้า เราก็จะเห็นชาวต่างชาตินะครับผมส่วนใหญ่เลยนะครับ นี่พี่น้อง ก็จะเป็น ท่าวัดโพนะครับผมนะ เป็นท่าวัดโพ ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมนะมีชาวต่างชาติยืนซื้ออะไรเนี่ยคล้ายๆอะไรโรตีนะ นี่นะครับร้านขายโรตี ศูนย์เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ร้านพี่เขาก็ถือว่า อร่อยนะครับผม ตอนนี้ถึงแล้วนะครับเราก็จะเห็น background เป็นวัดอรุณนะครับผมนะ ตรงนี้เขายืนต่อแถวเพื่อที่จะ รอซื้อของอยู่ตรงนั้น น่าจะเป็นพวกน้ำกาแฟอะไรประมาณนี้ทุกคน เป็นคาเฟ่นะครับ ตอนนี้บรรยากาศ ตอนนี้5 โมงเนาะ5 โมง5 โมง5 โมงครึ่ง6 โมงเลยเหรอ โอ้คือไหวเลย บรรยากาศตะวันกำลังจะรับขอบฟ้านะครับผมนะ
โอ้โหซิวโพด
ฮะ อะไรซิว
คนแบบบ่แผ่วเลยเนาะคนมาเที่ยวแบบ
คนมาตลอดเลย
ตลอดเลยอะ
โมโหว่าฮิตย้อนหยังสุดบางย้อนนี่แหละวัดอรุณนี่แหละ
วัดอรุณนะก็คือบุญวัดอรุณ
พระ แมนพระปางวัดอรุณนี่แหละ
ท่าเรือนี่ได้บุญดูบุญของวัดอรุณนะ
อันนี้มันเป็นทาบันโพเด้
ท่าวัดโพธิ์ ได้อิทธิพลของวัดอรุณได้จังดัง <laughs> แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นจุดที่แบบนักท่องเที่ยวคนหนึ่งมาก็ไปถ่ายรูปลงโซเชียลเนาะหลายๆคนเห็นหลายๆคนแบบมันก็เลยเป็นกระแสขึ้นมานะแล้วก็เป็นจุดที่หลายๆคนอยากมาสัมผัสกันนะทุกคนเพราะว่าบริเวณอันนี้มันก็จะมีร้านกาแฟบ่หรือว่าเป็นคาเฟอิหยังจั่งซี้นะอยู่บริเวณด้านบน
<laughs> ว่าไปอีก ข้างบนก็จะเป็นร้านอาหาร นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนาะ
ชาวไทยก็
หลายขนาดคนไทยก็มีคือกัน
มี หลายคือกันแต่ ไปที่ย่างไปทางนี้ไป
ไปยัง
ย่างไปทางไหน
ยังก็แบบ
นี่พี่เนาะ เด็กฝรั่ง <laughs> นี่นะครับคนมาเยอะขยะเต็มเลยนะครับ <laughs> ขยะเต็มเลย ถังขยะมีเยอะอยู่นะครับแต่ว่าคนมาเยอะเนาะ ว้าว มีแต่ผู้สาว เดี๋ยวถ่ายรูปให้มั้ย โอ้คักอยู่ ถ่ายวิดีโอนี่แหละ นี่ ขยะจนเต็มพี่น้อง คนหลาย
บ่งบอกได้เลยว่าคนมาหลายอะนะ <chuckles>
ถังขยะเบิ่งพี่น้องถังขยะก็มีหลายอยู่เด้แต่ว่าขยะเต็ม นะครับ
บ่ต้องห่วงเดี๋ยวเขามาจัดการ
เออเดี๋ยวเขามาจัดการอยู่แล้วล่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะไปเที่ยว
เมื่อก่อนที่เรา
วัดอรุณคนก็หลายขนาดเนาะมาแบบซุมื้อเลยคนน่ะป๊อดจะหลั่งไหลมาแต่ไสครับ
หลายล่ะ เมื่อก่อนที่เรามาเขายังบ่ทันเฮ็ดนี่เนาะ
เออแม่น
จุดที่เรานั่งมันยังเป็นแบบ หลุมลงไปอยู่
เป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปหลายขนาดเลย ในย่านนี้นะจริงๆย่านแถวนี้มันมีบ่อนท่องเที่ยวหลายบ่อนคนมันก็เลยหลายแหน่นะ
แม่น
น่าจะค่ำกว่านี้คนน่าจะมาหลายกว่านี้นะ
โอ้โฮสวยงามสวยงาม วิวงาม คนก็งาม นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ที่ เกือบจะ1 ทุ่มแล้วนะครับ 6:50 น.นะครับผมวิวกำลังดี มองเห็นพระปรางวัดอรุณแบบเปิดไฟนะครับผมนะ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยทุกคน นะตรงนั้นก็จะมีผู้คนมายืน ถ่ายรูปเยอะนะครับ สวยงามจริงๆครับผม นี่คือวิว ระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับ นะ มีแต่ชาวต่างชาติทุกคนชาวจีนเยอะ สวยไหมทุกคนสวยจริงนะครับ นี่ตอนกลางคืนนะครับไม่กลางคืนสิยังไม่ค่ำสนิทเลย แต่ถือว่าแสงกำลังพอดี ถ้ามืดไปกว่านี้ก็ ไม่สวยแล้วนะครับผมนะคือ บรรยากาศประมาณนี้กำลังดี นี่ครับอย่าเดินไปจุดที่ผู้คน ยืนถ่ายรูปกัน เยอะที่สุด จะสังเกตว่าจะมีแต่ชาวต่างชาตินะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เป็น มุมระดับโลกจริงๆนะครับผมนะชาวต่างชาติแบบให้ความสนใจมากๆนะครับกับ ท่าวัดโพนะครับ นี่ทุกคนตกตอนเย็นๆมาก็จะสวยงาม แบบนี้เลยนะครับนะ สวยงามจริงๆนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด น่าสนใจเป็นอย่างมากอีกจุดหนึ่งนะครับที่ศูนย์มาอัปเดตบรรยากาศเกือบจะทุกอาทิตย์นะครับ ไม่ต่างจาก MBK เลยทุกคนนะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับผมนะเชิง วัฒนธรรม นะครับเมืองเก่าย่านเมืองเก่านะครับนะ นี่ทุกคนข้างบนก็จะมีชาวต่างชาตินะเป็นร้านอาหารเป็นแบบ เหมือนเป็นรูทบาร์ปะหรือว่าอะไรทุกคนไหมยังไม่เคยขึ้นไปเลย สวยมากทุกคนนี่อันนี้เขาเอามาติดเลยนะครับเป็น เสาไฟส่องสว่างนะครับ ทุกคนก็จะมีเรือดินเนอร์นะครับผมนะเรือบุฟเฟ่ นี่นะครับตรงนี้ก็จะมี คาเฟ่ ขายเครื่องดื่มนะครับผม ตรงนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศ ตอนที่ ผู้คนเดินเข้าเดินออกนะครับซอยประตูนกยูงนะครับผม นี่นะครับ โอ้ ทุกคน บรรยากาศนี่ดีมากนะครับ ไม่แปลกใจว่านักท่องเที่ยวทำไมเขาถึงมากัน นะครับ ไม่แปลกใจจริงๆ โอ้ ไม่รู้ใครใส่หมวกมาข้างหน้าเนี่ย สวัสดีครับ เป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าเนี่ย
เปล่าครับ เปล่าครับ
อ๋อ โอ้จำผิดคนครับจำผิดคน ก็ว่าไป วาวนัดมาทำไม มาจากเวียดนาม ทำไมไทยพูดไทยชัดจัง
หัดเว้า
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 โอ้พูดลาวก็ได้นี่นะ <laughs> ครับผม มาเจอวาวนัดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง ท่าวัดโพนะครับผม อะไรครับ
งามเนาะ
งาม งามแหง
สวยงามมากครับ
งามภาษา ไทย
ซับซับ
ซับ
ซับเพิงก็คือสวยจริง
ซับเพิงครับ
สวยหลาย
สวยหลายครับผม
ซับเพิงครับครับ ผู้สาวซับเพิง
สาวผู้สาว เอาละครับผม คลิปนี้ศูนย์ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศอัปเดตภาพบรรยากาศ ทุกๆ สัปดาห์นะครับผมนะคลิปทุกคลิปที่มาถ่ายเนี่ยเป็นคลิปใหม่ทั้งหมดนะครับผมไม่ใช่คลิปเก่านะศูนย์ก็แบบเดินทางมาทุกอาทิตย์นะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนนะครับ สวยแฮงครับผมสวยแฮง สวยแฮง ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีครับ